สวัสดีครับจากเพจธนวัตน์ กำจัดปลวกครับวันนี้ก็ อยู่ที่สุรินทร์ครับ มาฉีด พวกมดปลวกให้น้องชายที่จังหวัดสุรินทร์ เคสนี้เป็นเคสพิเศษครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูวิธีการ กำจัด มดปลวกเบื้องต้น ก็เติมน้ำยาไปสองถังเต็มเรียบร้อย เอาเลยครับ บ้านนี้เป็นบ้านสร้างใหม่ครับ ปลวกยังไม่มีปัญหาหลักๆก็คือเรื่องมด ก็ นี่ครับ ฉีดปูพรม กำลังไล่ ฉีด ฝาผนังซึ่งพวกฝาผนังพวกนี้มันมีมดเต็มเลยมดเยอะ ปัญหาคือช่วงนี้มันก็รู้ๆกันอยู่ครับช่วงนี้หน้าฝน หน้าฝนทำให้พวกสัตว์เลื้อยคลานสัตว์มีพิษอะไรเข้ามามดมด มดตัวเล็กๆครับสีแดงๆขึ้นได้ง่าย ก็กำลังไล่ฉีด ไล่ฉีดรอบบ้านแล้วก็ ไล่ฉีดใต้ใต้อาคาร น้องก็เข้าไปฉีดอะไรเรียบร้อยแล้วก็ส่วนเรื่องปลวก เราจะทำการเจาะ เจาะบริเวณรอบนอก ยังไม่มีปลวกครับแต่ต้องเจาะบริเวณรอบนอกเพื่อ กันปลวกไว้ก่อน ปลวกจะอยู่ข้างล่างขึ้นสู่ข้างบนเราต้องตัดฐานวงจรข้างล่างให้ได้ครับซึ่งเราก็คืออัดน้ำยาลงไปข้างล่าง เพื่อป้องกันไม่ให้ปลวกขึ้นมา เราก็จะทำการเจาะ รอบบ้านครับ
ดูมดว่าขึ้นไปบนนู้นนะ
นี่ครับ หลังจากที่ผมฉีดปูพรมรอบนอกเสร็จแล้ว ก็คือพวกสัตว์เลื้อยคลานเริ่มจะออกมาเนี่ยครับ ลูกตะขาบเริ่มทยอยกันออกมาแล้ว พวกแมลงต่างๆพวกมดพวกอะไรอย่างเงี้ยครับ ออกมาเริ่มตายก็คือฉีดปุ๊บเห็นผลปั๊บ ไม่ต้องรอครับ สวัสดีครับก็ จาก ฉีดปูพรมรอบนอกเสร็จแล้ว เราก็จะมาไล่ฉีดในตัวบ้านกัน เดี๋ยวมาดูวิธีการฉีดในตัวบ้านเข้ามาครับ ก็เราอันดับแรกก็คือก่อนฉีดในตัวบ้านเราก็ จะเคลียร์ของ บริเวณ เราจะไล่ฉีดตามตามตามขอบบัวในบริเวณห้อง เราจะไล่เคลียร์ของออกมามูฟ สิ่งของให้ออกมาอยู่ตรงกลางเพื่อที่จะได้ไล่ฉีดขอบบัวขอบบัวไล่ดูรายละเอียดว่ามันมีปลวกไหมมีมดขึ้นตรงไหนอะไรยังไง ซึ่งการเคลียร์ของแบบนี้มันจะได้ทำได้ง่ายได้ชัดเจนว่าปลวกมันขึ้นไหมมีมดมีแมลงสาบอยู่ในศอกในลืบในหลืบอะไรไหม ก็จะไล่ฉีดลักษณะแบบนี้ครับ ช้าๆช้าๆไปเรื่อยๆครับ ไล่ดูไปด้วย ว่าตรงไหนมันมีปลวกมีมดมีแมลงสาบอะไรยังไงครับ ส่วน ส่วนบ้านไหน ที่มีฝ้าอย่างฝ้าอย่างนี้ครับ ฝ้าแบบนี้มีช่องชาร์ป ในบ้าน เราก็ จะทำการเอาบันไดขึ้นมาบันไดขึ้นมาแล้วก็ขึ้นไปฉีด ในฝ้าเปิดฝ้าดู ว่ามันมีปลวกหรือไม่มี ในห้องน้ำ การ ปัญหาหลักๆในห้องน้ำก็คือปัญหาชอบมีปัญหาพวกปลวกขึ้นภายในบริเวณห้องน้ำเราต้องดูว่าในห้องน้ำเรา เรา ข้างบนฝ้ามันมีปลวกไหมถ้ามันมีช่องชาร์ปเปิดได้ก็ยิ่งดีใหญ่ ปัญหาหลักๆการมีปลวกภายในในในบ้านก็คือมันมี มันมีชอบมีปลวกในห้องน้ำมันชื้น ครับผม ก็หลังจากการฉีดภายในบ้านเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็ทำการพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อโรคให้ลูกค้าทุกหลังคาเรือนครับผมขอบคุณครับ